ถามแม่บ้านก็เลยสงสัยว่าทำไมผู้หญิงผู้ชาย
นี่ตัวจริงเมื่อกี้ไม่เอาตัวจริงไปเลย เอากระดาษของตัวจริงไป
ว่าคุณเป็นจันนั่งตรงนี้จะคู่มันอยู่ไหนอะหาไปหา พันนีบอกนาลีอยู่นี่กับนาลีอยู่นี่กับไป ตัวคนแก
ค่ะสวัสดีในช่วงบ่ายนะคะ ในช่วงบ่ายเราจะมีหัวข้อวิชาที่เราจะเรียนด้วยกันสองหัวข้อวิชานะคะ จะเป็นเรื่องเงินเดือนและค่าจ้าง อีกวิชาหนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญและเงินอื่นในลักษณะเดียวกันนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะมาบรรยายในสองหัวข้อวิชาด้วยกันนะคะ ในวิชานี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาพูดถึงกฎหมายระเบียบและหลักเกณฑ์นะคะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินเดือนและค่าจ้างนะคะ รวมถึงวิธีปฏิบัติการควบคุมและการตรวจสอบนะคะ ซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากร จากกรมบัญชีกลางนะคะ ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์นะคะ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ปัจจุบันนะคะท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายและระเบียบด้านเงินด้านด้านเงินเดือนค่าจ้างบำเหน็จบำนาญอยู่ที่สำนักกฎหมายกรมบัญชีกลางนะคะช่วงนี้ขอเรียนเชิญ อาจารย์เสกสรรพหลเวชค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านวิทยากรด้วยค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ